แต่นิดนึงเมาแต่เมื่อวานนี่
ครับสวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับวันนี้จะมาผัดเผ็ดกบครับกับซั่วบ่
เปิดเพลงให้มันฟังแห่ง
บ่น้อง
ส่วนในแบบไหนเนาะส่วน
ที่
เดี๋ยวไอ้จัดการให้เราว่าจะครัวไว้
ไอ้สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลย
เออ
โอเคครับ
นี่ครับ
ใจเย็นอย่าว่าเพื่อนกันโอ้
เบิ่งมัน
ว่าเพื่อนกันละทางนั่นไหมโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับช่องไอ้นายออนทัวร์ครับผม
ไม่ใส่
มาแต่บันโคก
<laughs>
มันพาข่อยไปลักกบมากบมันเองแหละ
บ่
เต็มหนึงไปเบิ่งคลิปไอ้ไม้ครับผมอยากรู้ว่ากบมาจากไหน
กบ
ถือว่าถ้าไปลุยสวน
หวานเลยบ่
ครับบ้านเขา
เอาเมื่อวานไปเบิ่งหมอลำบ่ไอ้
มีอย่างไรวะ บ่ไอ้นอน เดี๋ยวผัดเผ็ดกบครับ ทางนั้นมีแต่ แสงสาวทางนั้น
อ๋อเอาปรับไปสิ้นปะ
ฟักอันที่ผัดเผ็ดไหม
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้
เดี๋ยวมารอตามนะครับครับนี่ฟัก
โอเคครับ
น้องยังกว่านี้
โจครับผม
โจ น้องโจครับ มา
โอ้ตรวจครับมีมีด
<laughs> จะมาฟัก ผัดเผ็ดเนาะ
ผัดเผ็ดกับฝีมือไอ้ครับ
เดี๋ยวไปลงมือให้ครับมื้อนี้
ผมจะเป็นลูกมือฟักให้
เด็กตัวแล้วโอ้ยอย่าฟักแหลกกว่านั้นโอ้ย
พอดีแล้วครับไอ้กระดูกแตกวัด
อย่าฟักแหลกกว่านั้นเดี๋ยวจะไปหยำ
โอเคครับ
อย่าเฮ็ดเอาใจไม่อะไร <coughs> ว้ามีแต่ลูกมีแต่เต่า นก
เนี่ย
ก็
โอ้สวัสดีครับโอ้ถ่ายคลิปกับบ่บอกเลยนี่อันนี้
นกก็
ครับ
<coughs> ไปเก็บอันนี้อาจารย์
ครับ
อย่างกะเพราอยู่นี่เอามาหลายๆพอ
มีกูต้นกะเพราอยู่นี่
นี่อยู่ใต้อูนี่ เก็บไว้ ได้ผัดเป็ดสู้กินแซ่บ
ผัดเลยหนึ่งหุงข้าว
ๆได้ตัววะ เอาจากตัว
เอามา8ตัวนึง4 ตัว
คือบ่ฟักอีกวะได้เอา
โอ้ยไม่ต้องชั่วนะ
โอ้ต้มซั่วหลายโพดนี่มันสิบ่หมด มึงเนี่ยผัดเผ็ดหน่อยๆเนาะมึงเนี่ย
เขาบักหลายเงินซะมัน
ผัดเผ็ดบ่ค่อยกินเลย
เอาเลยสัตว์เอาซ้ำนี่ก็ได้ เอาจัดเลยนะ รอรับชมนะครับ บรรยากาศรีสอร์ทได้ไหมครับมื้อนี้
มันคือว่ามันขึ้นไปเฮ็ดงานจักเดือนแล้วมันสิลงมาซั่น
มา นะครับให้นกเกอร์ตำอันนี้โอ้เอาเกียบน้องแน่นอน
โอ้โหเป็นน้ำมีแห้งต่ำหน่อยเนาะตาบตาบตาบโอ้โห
ผงใส่ตามึงอยู่
ฟงใส่เดือนนึงแล้ว ขอรบท่าน
เนี่ยให้นกเกอร์ไปเป็นลูกมือครับมื้อนี้ ผัดแซ่บๆเลย
พอหน่อยเนาะ
ไปเอาแรงๆน้อง
เอาบักพริกบ่บ่เอ้แหลกมันบ่ได้กินตอนบักพริก
เอาพริกยัง เอามันก็บ่เอาใส่เป็นหมากว่าซั่น
บ่ไอ้นี่เขาเกิดว่าตำให้มันแตกก็คือ
ย่านแต่บ่เผ็ดอยู่นี่มันหลายเลยนกเอาใส่อีกนะนกนี่ครับ
ก็บ่บอก
ไอ้บอกว่าใส่หมดเด้อล่ะ
ใส่เหมือนเนาะ
ใส่หมดเลยจังเผ็ดเผ็ดๆได้จังแซ่บผัดเผ็ดไหม
ข่อยย้านกินบ่ได้คือมันเผ็ดเนาะ
พอแล้วสันอยากกินไว้สัน
เนี่ย แน่อย่าเว้า
อย่างไหนบอกกันนะทั้งนั้น
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่อย่าว่าพื้นกัน
บอกกันนะทั้งนั้น
เขาจะว่าพื้นข่อย
ครับใส่น้ำมันไปแล้วครับพี่น้อง
ติดฝาก็กระจกมึง
ใส่น้ำมันลงไป
บ่ได้จ้างเลยว่านี่สิได้เป็นว่า จ้างนี่เดี๋ยวของ
แต่เมื่อแบบถ้ามาเฮ็ดเองเตรียมเอง แกก็ให้ลูกเกอร์มาจับซอยติดเองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เกิดต้องปวดปวดซื้อเรามี
บ่เรื่องเสียหายกูเนาะ กูไม่เฮ็ดฟรีกูไม่เฮ็ด
ครับ
ไอ้เหี้ยปูน ทางเขารีสอร์ทน่ะ
มึงอย่าจมมึงอย่าจม
รู้ไปจบให้กันยังไง
เออมันสิบ่เฮ็ดหยังแหม
เอาผมว่ามึงดีไหม
บ่ต้องว่ากูดี
มึงชัวร์
เออชอบใจ
บ่
ผัดกะเพราเนี่ยมันผัดเผ็ด
ไอ้ผัดเผ็ดไหมโอ้ผัดเผ็ดกบไหม เดี๋ยวแล้วพี่น้อง
ฉันเอาหัวนี่
ใจห้อนรถเนาะใจห้อนก้อนไฟเนี่ยเขาว่า เนี่ยพี่น้องใจห้อนก้อนไฟ เขาว่า มึงอย่าไปโอ้ยทุกทีแล้ว
ของมันนิ่งอยู่ ปล่อยมันคนหมดตัวเอาเจ้าเบิ่งนี่ มันดิ้นอยู่บ่ บ่ต้องเว้า
มาครับ เอากบใส่เข้าไปนี่ ตั้งไฟถึงก่อน
ปล่อยแห้งเลย
โอ้ผัดเผ็ดกบเลย โอ้ยอย่าพาไปเถอะมาพาไอ้ไปอาบน้ำสิ ไอ้ท่านอาบเพื่อนนี่เลย
เมียไปใส่
ฮะ
เมียไปใส่
เนี่ย เอาดี
เมียไปใส่ถาม
ๆอ๋อ อยู่บ้านครับ
เออก็อยู่บ้าน
มึงกับว่าถามเจ้าของกล้องแล้วมึงอะไรเนาะ
ก็ถามมึงนั่นล่ะ นึกว่าเมียเฮีย
อ๋อครับ โอ้ผู้ใดฟักวะก็ตีกันดีเลยวะ เขาจะผัดแบบแห้งๆนะครับ ผัดเผ็ดกบนี่นะครับเอาเป็นผัดเผ็ดกบ ลูกเคยกินดีป่ะ
เยอะอยู่
ฮะแซ่บป่ะ
บ่สู้ไอ้นายเฮ็ดดอก
สุดยอดนั่นตั้งสี่สนองนั่งแมน
เอาเลยเอาเลยเอาอีก
โอ
การกิน้เล็กหน่อย
สูตรแห้งครับสูตรแห้งมันสุกแล้วก็
สุดแห้งครับ
แดงว่า
สิปรุง
กันก่อน
บ่ต้องเมืองหรอก แต่ว่าได้เราเข้ากันไม่ได้อยู่กับมันนักกีหาปี
กบนี่
เข้ากันทุกมือ
ไปกินกับใหม่แล้วเมื่อวานนี่ย่างอย่างเดียวเลย
ยาครบนั่น
บ่ได้ชวนไอ้นายไปนำเมื่อวานนี่
วันเป็นส่วนกับไม่ได้ไปติดภารกิจ
บ่ค่อยมากกว่าได้ลูกชาย
โอ้อันนี้บ่ต้องเว้า
ติดภารกิจ
ครับ
อยากยิงใหญ่
ครับ
อยู่บ้าน
ก็ได้ครบเบิดแล้วเหลือแต่ลูกเลย
ซ่อมโทรศัพท์อยู่บ้าน
คือ
หาได้
ว่าสิเอิ้นผมไปคือเงียบกริบ
อะไร <coughs> ก็ธรรมดามันก็จะเป็นส่วนตัวแน่ไม่มีส่วนตัวแน่นะ
ความว่าสิเอิ้นเราไปเว้ยเลยไปกินปลากินกบกับเมื่อวานนี่
บ่เป็นหยัง
เอ้า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
มันเป็นจั่งใด แบตหมด
บ่แบตบ่เบิด
มักเจ้าสองคนถ่ายคลิปเบื้องหลังนี่เบื้องหลายกว่าหนังแบบ
ได้แล้วการแล้วบ่ มาครับเดี๋ยวปรุงครับบัดนี้
เอาแต่ไปส่งสมุดจนแม่ดา ตัวนั้นตอนนี้โทษถามบ้านส่งของเก่าอยู่บ่ครับ
กบเริ่มได้ที่แล้วครับ
สดหอยครับ
เอา เขาสั่งมาเซอร์ไพรส์วันเกิดไปต่อคิววันเกิดอยู่ด้วยล่ะ
กันก็อยากได้
เดี๋ยวเขาไม่อยากได้หัวมัน
ให้เขาอยู่ แต่ว่าขอเขาอย่างเดียว
ต่างไปนิดหน่อยครับ
ไม่เอาก็กลับมา
เกลือครับ เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
หาเสียเงินได้แต่ละเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เด้600สั่งได้ดี
เอา พี่ตาลเนี่ย พี่ตาลพี่ตาลใจ
ได้ที่ไหน
เอาเรื่องใจน้องพี่ตาล
เดี๋ยวได้
ไม่ใจกูดี
แข็งครับ
ไอ้พี่ตาลใจ
แข็งไป
ใจน้ำเพิ่น
ใจเอาไม่หมด
เออก็โอนเราแค่โอนเราแค่เดือนละปีเรา
ว่าจำเป็นก็ต้องถามครับ
ไปมาซิมเลยน้อง
ไปสั่งที่สามหมอก็ได้ไหม
เขียนอย่างยังใช่อยู่
มันบอกคือกัน
เอาไป
เดี๋ยวบอกยังกูอยู่นี่อ่ะเอาขึ้นมาเลยดิตากล้อง
สุดยอดตากล้อง
ก็ถือว่าดีเด้ขากล้องดีขึ้นปุ๊บเลยปั๊บเลย
ก็ติดฟาด
กบนั่นสุก
การยัง บอกว่าได้อย่างนี้มาท่านไหนนี่ ขาดยังบอกให้มา
ขอนัวกว่านี้
ขอน้องคนนี้มุ้ย
โอ้ยแล้ว
ใส่ผงชูรสกับรสดี
นี่ผงชูรสนี่
รสดีอีกไอ้
รสดีใส่
เพราะมันรสดี
รสดีใส่น้อง
นั่นดีนี่ดิพวกนี้
โอ้ย
พริกไทยก็มีเลย
บ่ใส่รสดีบ่แซ่บเด้อ
ใส่ระเบิดนี่ยังไม่ใส่บ่
ใส่
ใส่อีกใส่ทำเก่าพอดี
อะไรพี่น้องเลย
ใส่หลายมาได้กะรสดี
รสดี รสบ่ดี
รสนวด
ผัดแห้งได้นะน้อง มันยัง
แซ่บแซ่บ อะไรอีกวะเนี่ย
หากินเลย
ซีอิ๊วขาวมีเลย
บ่ใส่นะ
ใส่พริกไทยไหม
มาแล้วมาแล้ว
มาหรอปะ รสดีเข้าไปก็ได้กันนะ
ปาดคอกัน ปาดคอ ปาดคอ น้ำตาลบ่
ใส่ทำไมวะเนี่ย
ของหวานตัว
ครับใส่ไป
โอ้นี่ที่เด็ดมาแล้ว
ใส่พริกไทยไปน้ำไหม
ใส่บนรส
ใส่ไป
โอ้โหผู้เด็ดเด็ดปะ
บ่เป็นนะไป
นะ มันจะหันหัดจังไหมแต่แซ่บดีทุกที่ แต่แค่นี้มันเป็นฝุ่นพอดีนะเพราะว่ามันกะ
ลืมบอกไอ้นายหลังครับ โอ้
ใส่จังไหนก็ยินที่เห็น
เมีย
มันใส่มันชัน คล้ายๆว่ามันพอดีแล้วมันหลายโคตรตัวนี้เลยหล่นออก
เราชิมไหมนะเนาะ
พ่อเลยนี่พ่อเลย
โอ้หอมแล้ว ชิมครับนี่
ไม่ได้
เมื่อไปหาหมอ พอ
เดี๋ยวเรากินหน่อยเนาะ
ไปไปไป นี่ให้ลงจาน โอ้นกกระมังผิดตัว ไปเรียนตัว โอ้ยนี่ครับ สุดยอดครับผัดเผ็ดกบพี่น้อง โอ้ยไปแต่รอตอนกินครับวันนี้เกิดก็จับตากล้องให้ครับเหมือนกันนี่
เตยมึงอย่ารอเลยนะก็เลยรอเลยเนาะแม่มึงไปว่าแม่กูแม่
เนาะ
ลองสิว่าใส่พริกไทยผม
ฝากเดือนเดียวในเงินเดือนกูจะไปเอา
ไหน
หอมหอมมันหวานมั้ยดิ
มา
จับ
แต่บ่
บ่จับด้วยครับ
ลองชิมครับน้องหยังเนาะนี่
น้องเก๋จ้า
น้องเก๋เนาะโอ้อาจจะลืมซื้อ
ไอ้ซื้อจังไหนยังบ่รู้อยู่เนี่ย
บ่โอ้ยไอ้ซื้อนายดิ
โอ้ยนาย
ครับเป็นนะ
แซ่บ
เผ็ดหวาน เผ็ดตัวกินนั่น
แม่เต๋อที่แม่
ไปชิม
มามันจากเช้ามันจะเช้าเป็นวัดได้นี่กินพริกไทยอันนี้
เราเคยกินกินสายพันธุ์เดียวกัน
ไอ้ซื้อไปแล้วตัวหนึ่งไอ้เลี้ยงไว้อยู่เงิน
เลี้ยง เอาเลี้ยงสิเอาไว้ถ้าเลี้ยง
ซื้อมาเลี้ยง
โอ้ยอันเพิ่นซื้อเขาเลี้ยงมาแล้วแต่มันสัตว์อันนี้หรอก เอานกจับได้นะนก มา กินตัวเนาะถ้ามีคนซื้อกินเด้
หนูอันเนี้ยแซ่บ ย่างหัวเฝ้ากิน
เออเจ้าอะไรเอาสำนันละ มึงตอบเพิ่นเท่าไหร่
เพิ่น
200 200เอา200นะไอ้ เอา
บัตรติผู้สาวนั่น300-400ก็ให้
เออ นี่เบ้าเนี่ยเบ้าเนี่ยเบ้าเนี่ยบ่ใส่กล้องเนี่ย
ส่งให้แก้วเดียวก็ให้เป็น100 200
ออกมาเอา
ยัง
เอาดู
เพิ่นเลี้ยงกระต่ายเหรอ
เอาไปเลี้ยง
ก็ได้เอามาเลี้ยงเพิ่นขายให้เลี้ยง
ขายให้เลี้ยงไม่ได้ขายให้กิน
เออนึกว่า
ปาด แม่บ่เบิ่งน้ำดำเลยเหรอ
ไปเอาไม้เหมือนกัน
มา ครับ
มันเทนุ่มใส่ปาก
มาน้อง กินไหมน้อง
โอ้เผ็ดได้
ไปป่ะ
ก็แซ่บ
เอา
จิ้มมือน้ำพี่นายอ่ะ
ซิมไก่
คือปากแหลกแบบ
เป็นไงโอ้เสียงยำ
ละลายในปากเลย
อะไรปากเลย เป็นไง
เอาไอ้แม่งก็บ่ซื้อกัน
ไปน้องเจ๊แซ่บป่ะ
ติดจัด เอาไป
แล้วมีเงินทอนไป
โอ้ผมมีเงินทองกับเส้นใหม่เลยตัว
บ่เป็นหยัง
เป็นไงน้อง
แซ่บเข้าไป
ปาดไอ้ก็เป็นไงตัว เท่าไหร่ปลาไหลน้อง
เย็บพอดี
แม่เตย
นี่เอ็น
มาแม่เตย
เมียไต
มากินข้าวแม่เตย
ไปรู้แล้วอยากจะลูกเตะกัน
อีเตยอีหาหัวมึงอยู่แต่ละ เตย
ตีบยิ่งตื้อๆมามันกูติดตีมัน
อ่ะน้องมาซิมเอา
ครับ ฮะ
พี่มาทางพี่น้องยังบ่ยอดแสงวะ
บ่
แม่
เอาอันนี้ล่าง
เอาเขาอีกติ๊บนึงไปใช้น้องไก่เอาลงมาที่ไหนอีกล่ะ เอ้ยมาเขาไว้แขกร้ายมั้งเนี่ย
เป็นไงน้อง
โอ้บ่ได้อยู่ได้ตอนทำ
ดูเข้ากัน
เว้ยยาวอ่ะ
นี่ยังกินละตอนคำพอดีเมนูหยัง
กบปลา
เขาได้เอิ้นใส่หมอหนึ่งเหรอ
หนูให้หนูเกิดไปสืบมา
เออบ่พานอนดอกมือเดี๋ยวแต่กันครับดูแลมือ
เอาก่อน
นอนนอนนอน
เขาเอิ้นใส่หมอหนึ่งหาเหรอแม่
เสือเอาไปเปลี่ยนแล้วบ่ได้ท่วงดอกมือนี่
อยู่รีสอร์ทน้องไม้ครับมื้อนี้ ตามคำเรียกร้องว่าเป็นหยังคือบ่มาหากันเนี่ย หรือว่าบ่ไกลกันเลยเอา
ใจยังเมื่อวานตัว
แซ่บหลาย ถ้าคือช่วงหลังมันโตแซ่บเลยถ้าคือดูแถวมันปะทะกับเหล็กนะ
ที่อยากทอดให้มันกรอบก่อนเลย
มันบ่
มัน
แม่น
สไตล์นึง
กรอบก่อน
มันอีกสไตล์นึงนะ
แม่นบ่
เออ
แต่ว่ามัน
ก็เลยแบบ
อันนี้นี่
เปล่า
สะใจโคตรโคตรเลยนะ พริกไทยเนี่ย การกินพริกไทยเนี่ยบอกเลย ไอกระเทียมมันว่า กระเทียมว่ามันไอมันเพิ่มประสิทธิภาพทางเพศบ่พริกไทยนี่แห้งคัก
เป็นไงเมื่อคืนเลียดเต็มซาซะ
เจ๊แบบเนี้ย เออ
เนี่ยเตะปากว่ะ
เอาเสียบายผู้เดียวเสือมันเจ็บหินนะ
เบิ้งบัดนี้สิเฮ็ดให้เบิ่ง
เพชรกินไปแล้วคือตอนนั่ง
กินได้
กินไปแล้วหอม
ให้ดี
ข้าวเปลือกเทียม
บ่หอมเท่าผู้สาวหรอก
เอิ้นซื้อไหมดูเอิ้นซื้อไหมดู
เดี๋ยวมึงอย่าบอกมึงอย่าสร้างปัญหา
เจ้าว่าสั่งมันหาเลย
ยาเล่นกับนุกเกอร์
แต่ไหนน้องว่างไหน
อารมณ์มาแล้วแต่มันสิจับกล้องไห้บ่กล้องไห้คือกัน
เรา
แต่มัน
จับ
ความมันอยู่ที่นุกเกอร์ดิ
ย่องต้องย่อง
ต้องยอม
บ่ดีใส่ตัวเด้แบบนี้
อ่ะ
อีหลี
นะ
คารวะท่าน
อีหลีในคลิปนี่ ไอ้นั่นตัดบ่เป็นบาท
กูตัดห้าได้กูเดี๋ยวจะซุยบอกกันนี่
เวลาใส่คลิปเวลาใส่คลิปไปจู่โจมกัน
นี่เห็น
อย่าสนใจ
ยาเหรียญกับนุกเกอร์
มึงอย่าตืมมาตืมเกียร์มัน เบาๆเด้
มันบ่
สวัสดีครับตัว
บ่ค
เรือท่านมีแก่งมันแล้วท่านกำแล้ว
จอบจะสีนอนได้ตัวเนี่ย
แต่ว่าบ้าน
อยู่ต่อ
แต่ว่าบ้านเฮาน่ะเสียยังไงถ้าคำมันก็มืดเลยเด้บ้านเฮาน่ะ
เหลือมือแล้วเนาะเจ้ากับแจงเลยดมเนี่ย
โอ้มื้อแรงอยู่ยากแล้ว
เก็บท้อง
ฮะ ไหว กินหลายปานนี้ กระเทียมเนาะอยู่ยากเด้ไอ้พริกไทยไหม ของขึ้นไหม
โอ้สุดยอดเลย
ได้กันได้กัน
ทำไมหากินเนื้อย่างเลย
มาหาประธาน
ได้จากของค่ายังสิ
บ่มือนี่แม่บ่ได้ว่าเมื่อคืนนี้
เพื่อนน่ะ บันดอกดอกวัวลิงพอกกล้วย
กับพ่อกล้วยอีเลียนแล้ว
อ๋ออยู่แบบนี้มาขึ้นเนาะ คนละกุศล
เดี๋ยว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 บอกให้แต่ผู้อื่น
เดี๋ยวของเรียกตบปากกูอยู่คนน่ะ
มาชนแก้วครับชนแก้ว
สต็อป
อ่ะ
นี่ครับบรรยากาศเฮา เป็นไงไอ้นายบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากครับผม
ที่รีสอร์ทนะ
แมน
ผู้สาวกันหลาย
ถูกต้องครับ
เมื่อนี่
มันมีแรงบันดาลใจด้วยเราแถวนี้ไหม
แม่นวะ
แมน
ครับผม
เช่นนุกเกอร์แหละ
ครับผม
แรงบันดาลใจ
บอกก่อนจบคลิปหนานูเกอร์ได้กันนี่ดีได้ ให้
ได้การดีว่ะ
ฝากหนานูเกอร์นะ
อันนี้ผมก็บอกตรงๆเนาะผมก็เมา
เออบ่แบบแปลนๆเลยบ่แบบสิริพร
สิริพร
เออบ่แบบสิริพรเลย เอากูบอกสั่นว่าแบบนี้
บ่ต่อบ่ได้จะคิดว่าหยัง
ก็นิ่ง
อย่าลืมฝากได้ไหม
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
จะกี่ฝากหยังเนาะ
เอามึงฝากมึงก็ฝากกูได้
ฝากช่องไอ้นายครับผมติดต่องานให้เพิ่นแหน่บางเที่ยถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่สปอนเซอร์เขาเราเนี่ย
บอกสปอนเซอร์ครับเอาตัวเอ็มร้อย
แซ่บครับมันแซ่บ
เดี๋ยวไผเบิ่งช่องไอ้นายอยากเห็น Q&A ของผม ผมอยู่ลงช่องเกี่ยวกับไอ้ไม้ครับผม
ครับได้ครับ
ผมเดี๋ยวมันหนักๆเลย
เอไปซื้อประกันมาอยู่นี่
โอ้โหไอ้นี่บ่รู้เรื่องหยัง
โอ้ยจากแล้วไอ้จมหน่อยเนาะ
นุกเกิดต้องใช้เวลาตัดต่อเครื่องปีครับ
เคยถ่ายคลิป
พอกันไหมครับคลิปหนาครับผมกับนายอำทัวครับกับทีมงานครับผม มา เห็นเจ้าของซ่องก่อนโอ้เจ้าของอันรีสอร์ทน้องฮัก
ยินดีต้อนรับครับรีสอร์ทเสริมสุขครับผม ถ้าคุณมานอนแล้วไม่มีเงินไม่เป็นไรครับผม
มึงตัวแกงสันหมดเนาะ
เพื่อความสุขของทุกท่านเรายินดีให้บริการ
อ๋อพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ